คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การได้รับต้นไม้นะครับ หรือว่าต้นเคลที่ลูกค้าสั่งซื้อจากทางสวนของเรานะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยก็คืออันดับแรกนะครับ สมมุตินะครับผม สมมุติว่าลูกค้าได้รับต้นเคลเรียบร้อยนะครับ ต้นเคลเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพที่ อ่อนนะครับ คือ ใบมันไม่แข็งแรงเหมือนตอนที่อยู่ในแปลงเนาะก็คือมันเฉานั่นเองนะครับ ลูกค้าก็ นำมาใส่กระถางที่ลูกค้าได้เตรียมไว้นะครับ ก็คือเราเอามาปลูกเลยนะครับ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ลูกค้าทำการ รดน้ำนะครับผม รดน้ำให้ชุ่ม จนน้ำมันไหลออกเลยนะครับ พอรดน้ำให้ชุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็นำต้นเคลเนี่ย ไปตั้งในแสงแดดรำไรนะครับ ยังไม่ต้องเอาออกแดด เต็มวันนะครับ ปล่อยให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าโอเค ต้นเคลมันใบมันแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้นะครับ มันปกติแล้วเนาะ ก็คือช่วงเวลานี้นะครับผมลูกค้าสามารถเด็ด ใบของเคลเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเคล ไดโนเสาร์เคลDancing Bull เคล เคลใบหยิกก็แล้วแต่นะครับ ช่วงเวลานี้ถ้าใบมันปกติแบบนี้เนาะ ลูกค้านะครับ เก็บกินนะครับ เด็ดใบ คือเด็ดออกนะครับ ให้เหลือแค่ตรงนี้พอนะครับ ให้เหลือแค่ยอดนะครับ เหลือแค่ยอดที่เราจะเอาไว้ให้เขาโตเป็นแบบใบสมบูรณ์แบบนี้ไว้เก็บไว้กินครั้งหน้านะครับผมให้เหลือแค่นี้พอที่เหลือเนี่ยเด็ดออกหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ถ้าเก็บไว้เนี่ย คือถ้าเราไม่กินเขาเนี่ยใบมันจะ ใบแก่นะครับ ใบเนี้ยสมมติว่าเราไม่ได้เด็ดเขาเนาะ ใบตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆเหลืองนะครับ นี่คือใบมันแก่ละ เพราะว่ามันได้อายุการเก็บเกี่ยวเรียบร้อย แต่เราไม่กินเขานะครับ ไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บกินนะครับ ให้เหลือแค่นี้พอแล้วเราก็เอาตั้งไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะครับ แสงแดดรำไร ยังไม่ต้องเอาออกแดดเต็มวันนะครับ จนกว่า ตรงยอดนี้นะครับ จะสังเกตได้ไหมว่า ต้นมันโตหรือไม่โตมันเดินต่อได้หรือว่ามันไม่ตายนะครับ สังเกตดูตรงยอด ถ้าตรงยอดเนี่ยมัน ขยายใหญ่ขึ้น นั่นแสดงว่า ระบบรากเริ่มเดินแล้วนะครับ รากที่มันขาดเนี่ยมันเริ่มหาอาหารแล้วนะครับ เราก็อาจจะเอาตั้งไว้ในที่แดดเช้าสักหน่อยนะครับ ปรับสเต็ปไปค่อนข้างอย่าง9โมง9โมงสักพักหนึ่งอาจจะเป็น10โมงอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันค่อยๆให้เขาได้สัมผัสแสงแดดนานขึ้นนะครับ จนเป็นปกติเนาะ พอ ถ้าต้นเคลนะครับ มันใบมันกลางเต็มที่มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นั่นแสดงว่าโอเค มันสมบูรณ์และสามารถเอาไปเลี้ยง ในแสงแดดเต็มวันได้นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยอาจจะเป็นถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ย มูลสัตว์นะครับ อาจจะเป็น10ทุก15วันนะครับ ใส่ทีหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นิดนิดเดียวพอนะครับ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกติ อันนี้คือขั้นตอนที่สมบูรณ์จบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ ยังมีข้อสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามทางช่องทางเพจความสุขของคนปลูกผัก แล้วก็ทางมือถือทางเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0963534468 นะครับ ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ